การนวดแบบราชสำนัก เป็นการนวดแบบที่สืบต่อมาจากในวัง ใช้นวดสำหรับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ เจ้าขุนมูลนายทั้งหลาย การนวดเป็นการใช้นิ้วมือและฝ่ามือเท่านั้น เน้นบุคลิก ท่าทาง ความสุภาพของผู้นวดเป็นหลัก คำนึงถึงความสวยงามในท่วงท่าในการนวด การลงน้ำหนักมือในทิศทางของแรงอย่างถูกต้อง หน่วง เน้น นิ่ง มีความนุ่มนวล แต่มีพลังในการนวด สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงคือ มุมและองศาในการนวด ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยได้ ผู้นวดต้องเดินเข่าเข้าไปหาผู้ป่วย ซึ่งนอนอยู่บนพื้น เมื่ออยู่ห่างจากผู้ป่วยไม่น้อยกว่า 4 ศอก จนห่างจากผู้ป่วยราว 1 ศอก จึงนั่งพับเพียบและคารวะขออภัยผู้ป่วย โดยการไหว้หรือการกราบ หลังจากนั้นผู้นวดจับชีพจรที่ข้อมือและหลังเท้าข้างเดียวกัน เพื่อตรวจดูอาการของโรค โดยพิจารณาจากการเต้นของชีพจรทั้งสองแห่งที่เรียกว่า ลมเบื้องสูง และลมเบื้องต่ำก่อน ว่าเสมอกันหรือไม่ แล้วจึงเริ่มทำการนวดที่ต้องเน้นความสุภาพอย่างมาก